สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เต็นท์ไร่เลี่ยมทองนะคะ วันนี้มี FC ขอเรามาขอให้รีวิวรถคันเล็กกับรถคันใหญ่ให้หน่อยแต่อยากจะบอกเลยว่ารถ2คันนี้ราคาคือไม่ต่างกันเลยนะ ราคาต่างกันแค่ประมาณ 3-4 หมื่นเท่านั้นนะคะ วันนี้ก็จะได้มาดูเป็นตัว Camry นะคะ ปี 2013 แล้วก็ตัว Mazda นะคะ ปี 2019 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัว Mazda กันก่อนดีกว่าค่ะ
มาด้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว Mazda 2นะครับเป็นตัว i Connect นะครับคือตัวรองท็อป บอกเลยว่าเป็นรถคันเล็กที่ ขับดีมากๆดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาคือภายในแบบไม่ต้องการอะไรเลย
ใครที่อยากได้รถคันนี้นะคะ ก็อยากบอกเลยว่าได้ปี 2019 เลยนะคะ แต่ราคาตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
399,000 บาทเท่านั้นเองครับ
ถ้าลูกค้าสมมุติว่าสนใจคันนี้ค่ะต้องใช้เงินดาวน์เท่าไหร่
ตัวนี้ก็คือลูกค้าใช้เงินออกรถ0 บาทนะครับก็คือไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยค่าใช้จ่ายอื่นคือเราเป็นคนออกให้ครับ
ฝากเปิดรถให้หน่อย นะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าทุกคนว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้เป็นระบบรีโมทนะคะมันสามารถเปิดจากข้างนอกได้ปะหรือว่าต้องกดรีโมท
เปิดจากข้างนอกได้เปิดจากข้างนอกได้
นะคะ
ใช้ชื่อเอง
เดี๋ยวเรามาดูภายในคันนี้กันดีกว่านะคะทุกคน ภายในก็คือยังเอี่ยมอยู่เลยนะคะทุกคนฟังก์ชันก็คือครบแล้วก็อยากจะบอกเลยว่าข้างในเป็นโทนสีดำซึ่งเป็นโทนที่แบบดุดันแล้วก็ สปอร์ตมากๆเลยสำหรับใครนะคะที่ชอบมาสด้าจะรู้อยู่แล้วว่ามาสด้าเขาจะทำรถแบบทรงสปอร์ตสปอร์ตมานะคะจะผู้ชายขับก็ได้ผู้หญิงขับก็ได้นะคะ สามารถขับได้ทั้งคู่เลยแล้วก็ แต่คันนี้ภายในสะอาดมากเลยเนาะ
ใช่ครับมันเป็นรถปีใหม่ด้วยแล้วก็ใหม่วิ่งน้อย
อ่าฮะแล้วอยากรู้ว่าสำหรับเป็นสายซิ่งอยากเหยียบอันเนี้ยเครื่องเท่าไหร่คะตัวนี้
ตัวนี้เครื่อง1,300ครับเป็นเครื่องตัวเหมือนอีโคคาร์แต่คือขับดีเหมือนรถตัวใหญ่ๆเลย แล้วก็ภายในเขาดีไซน์มาให้ล้ำสมัยแล้วนะครับมันเหมือนได้รถมาด้า3แต่มันย่อลงมาเป็นแค่มาด้า2เนาะ
อืม อ่า อ่าฮะ
อันนี้ก็คือจะมีจอ Entertainment ด้วยก็คือเป็นจอ7นิ้ว
อือฮึ
แล้วก็มีจอแก้วข้างหน้าเวลาเราขับก็คือจะบอกเลขไมล์ได้
แต่หลายคนบอกว่ารถเล็กมันจะอึดอัดไหมบอกเลยว่าไม่อึดอัดเนาะข้างในคือโปร่งโล่งแล้วก็นั่งสบายมากนะคะเดี๋ยวเราไป
อ่า
ดูกระโปรงหลังกันดีกว่าว่าใช้งานเยอะไหมอะไรไหมนะคะเดี๋ยวมาดูกันก็คือสภาพภายนอกก็คือเอี่ยมนะ ก็คือไม่มีร่องรอยใดๆร่องรอยอารยธรรมใดๆก็คือน้อยมากเดี๋ยวมาดูกระโปรงหลังกันดีกว่า
ข้างหลังก็กว้างนะครับไม่ได้แคบเลยสามารถแบบทุกของได้เยอะมาก
อ่าฮะ
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งทุกคนเพิ่งรู้ว่าสำหรับใครที่อยากพกของเยอะๆแบบจุกๆเลยนะ Mazda 2เราก็สามารถทำได้เราสามารถเปิดเบาะหลังได้เลยตรงนี้ได้เลยนะคะ
คือการพับเบาะครับสามารถแบบ เก็บของได้เยอะขึ้นเวลามาดูเบาะเดียวเวลาพับแล้วมันจะ ขนาดไหนเนาะ
อ่าฮะ ทุกคนคือมันดีมากสำหรับใครที่ชอบทุกของจุกของนะ ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์ได้เหมือนกัน เพราะมันสามารถพับเบาะลงไปได้เลยนะคะ การใช้งานข้างหลังก็คือน้อยมาก สภาพก็คือร่องรอยก็คือการใช้งานก็คือน้อยจริงๆอะอยากให้ทุกคนมาเห็นนะคะ แล้วก็ตอนนี้ถ้าสมมุติว่าลูกค้าจะซื้อ แล้วต้องมีเงินดาวน์เท่าไหร่ ต้องผ่อนราคาเท่าไหร่ เมื่อกี้เราบอกไปแล้วเริ่มต้นฟรีดาวน์นะคะจะใช้เงินผ่อนราคาเท่าไหร่คะ
จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,300 กว่าบาทนะครับ
ก็คือได้รถปี 2019 เลย แล้วก็ผ่อนประมาณ 7,300 ด้วย ลูกค้าต้องมีฐานเงินเดือนประมาณเท่าไหร่คะถึงสามารถออกรถคันนี้ได้
ใช่ ประมาณ 15,000 บาทนะครับก็สามารถซื้อคนเดียวได้เลยแต่ถามว่าถ้าบางคนเงินเดือนไม่ถึง 15,000 ถามว่าออกได้ไหมออกได้ครับแต่ก็คือต้องมีพ่อแม่เข้ามาเซ็นร่วมกันได้แค่นั้นเองครับไม่ได้ยุ่งยาก
ก็คือง่ายมากแอร์จะบอกเลยว่าสโลแกนแล้วก็ signature ของเต็นท์เรานะคะ ใครบอกว่าออกรถมือสองมันยุ่งยากแปลว่าคุณยังไม่เคยออกรถเต็นท์เรานะคะ
อ่ายังไงลองเข้ามาครับ
ใช่ลองเข้ามาดูกันดีกว่านี่ทุกคนดูมันสามารถพับเบาะได้สำหรับใครที่แบบอยากทุกของจุกของเป็นแบบสาวแบบชอบเก็บของในรถอะไรอย่างเงี้ยแบบใช้ในรถเหมือนเป็นบ้านอ่ะสามารถเก็บกล่องเก็บอะไรเอ่ยได้เลยรองเท้าเสื้อผ้าเก็บได้อย่างจุใจได้เลยนะคะ อ่ะเราไปคันถัดไปกันดีกว่าสำหรับคนบอกว่าพี่การคะพี่ก้องคะแล้วถ้าเราสมมติว่าหนูชอบรถใหญ่ล่ะแต่หนูแบบอยากได้ผ่อนน้อยๆรถสภาพสวยๆอะไรเงี้ยซื้อไปใช้งานได้เลยแบบไม่อยากไปซ่อมเยอะทางเราก็จัดให้แล้วค่ะเป็นตัวแคมรี่ปี 2013 นะคะ
ครับเครื่อง 2.0G ครับตัวนี้ก็คือจะประหยัดน้ำมันมากๆเลยครับ
เราไปดูกันดีกว่าว่า ปี 2013 ภายในจะมีการใช้งานเยอะแยะอะไรมากมายหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้กันกับแขกก้องจะเป็นคนเช็คให้แล้วกันว่าสภาพเป็นยังไงนะอ่ะแล้วสำหรับคนที่อยากออกรถแคมรี่ต้องมีเงินดาวน์เท่าไหร่คะ
ตัวนี้ก็คือออกรถใช้เงิน0 บาทเหมือนเคยนะครับ ก็สามารถออกได้ทุกอาชีพใครติดปัญหาอะไรก็คือทักเข้ามาปรึกษาเราได้เดี๋ยวเราแก้ไขให้ดีกว่าน้องเป็นเคส by เคสไป
แล้วมีคนถามเข้ามาว่าเฮียก้องคะรถคันใหญ่แค่แคมรี่เลยราคาเท่าไหร่คะอยู่ที่เต็นท์เรา
ราคาตัวนี้นะครับเพียง 435,000 บาทเองนะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 8,400 บาทเองเท่านั้นครับ
โอ้โห สำหรับคนที่อยากได้รถใหญ่นะผ่อนราคา 8,000 ต้นๆนะทุกคนบอกเลยว่าบ้านเราคือ FC Camry มากที่จอดอยู่ด้านหลังก็คือรถการแล้วก็รถเฮียก้องนะบอกเลยว่าสำหรับใครที่อยากได้รถของเราสีดำเราก็ขายนะคะ
ดีมากครับ
แต่รถเราก็จะราคาสูงกว่ารถเต็นท์นิดนึงถ้าเราเป็นคนอยากได้เพราะเราเอามาไว้ใช้งานเนาะ
คือหลายคนกลัวเรื่องน้ำมันว่าเวลาเป็นรถตัวใหญ่เนี่ยคือมันจะกินน้ำมันหรือเปล่าบอกเลยว่าจริงๆเราไม่ได้กินมากมายนะครับแลกกลับมากับการ ขับรถ ดีสมรรถนะดี ตัวใหญ่ต้องคุ้มกว่าครับ
สำหรับตัวการเองนะที่รู้สึกว่าชอบตัวแคมรี่อ่ะเพราะมันรู้สึกว่า ตั้งแต่ซื้อออกมาเราแค่มีเข้าศูนย์แบบเช็คระยะเข้าศูนย์แบบเก็บอะไร
แค่ถ่ายน้ำมันเครื่อง ครับ
อะไรนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองยังไม่มีแบบว่าเครื่องเกียร์พังอะไรเงี้ยจอดรถข้างทางก็ให้รถลากอย่างเงี้ยยังไม่เคยประสบปัญหาเลยนะรถของการปีอะไรนะยังไม่เคยเลยอ่ะ
ปี2012
ปี2012แต่ปีนี้ปี2013คือตัวที่ใหม่กว่าของการอีกนะคะเดี๋ยวเราไปดูระบบข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
ดีกว่า
นะคะ ทุกคนอยากให้ดูมากว่าข้างในตัวเนี้ยอยากจะบอกว่า ทุกคนสภาพใหม่กว่าของการอีกนะเบาะเบิกก็คือรอยเปื้อนก็คือน้อยมากมีแบบมีการใช้งานนิดหน่อยแต่คือน้อยมากฟังก์ชันข้างในก็คือครบสามารถต่อบลูทูธได้อะไรได้นะคะแล้วระบบแอร์ก็จะบอกว่าตัว Camry แอร์ไม่เคยพังเลยนะใครบอกว่าขับตัวอื่นแอร์ร้อนอะไรร้อน Camry ไม่เคยพังทุกคนแล้วสภาพภายในก็คือยังสวยอยู่แล้วที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนข้างในคือใหญ่แล้วก็โปร่งมากสามารถแบบขนเพื่อนใครเป็น family ก็สามารถนะใครเป็นผู้หญิงบอกเลยว่าขับตัวเนี้ยก็ดูเป็นนักธุรกิจแล้วก็สปอร์ตมากๆเลยเดี๋ยวเข้าให้ตากล้องเข้ามาใกล้ๆหน่อยดีกว่าอยากให้ทุกคนดูนะว่าภายในมันสวยมากทุกคนแล้วภายในก็คือยังเอี่ยมอยู่เลยเดี๋ยวการจะลุกขึ้นให้ดูเบาะดีกว่าทุกคนดูเบาะสิเบาะยังสวยอยู่เลยแล้วก็สามารถเก็บของได้จุใจมาก
คือฟองน้ำมันคือยังเต็มอยู่นะแล้วก็ฝั่งคนนั่งและคนขับเนี่ยมันจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้ว
ใช่ อ่าฮะ ทุกคน
แต่มาในราคาเพียงแค่400,000นิดๆเองถามว่าใครซื้อไปคุ้มอยู่
แกผ่อน 8,000 นิดๆอ่ะแกได้แคมรี่ตัวใหญ่เลยหรือสำหรับใครนะคะอยากได้ปีใหม่รถสปอร์ตก็ตัวมาด้าก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันดีกว่าว่าการใช้งานข้างหลังเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวเปิดข้างหลังให้ดู
นะคะ ดูข้างหลังกัน อยากจะบอกว่าข้างหลังแคมรี่อ่ะก็สามารถเก็บของได้เยอะและจุใจมากนะทุกคนดูดิ
โอ้โหความกว้างคือที่สุด
ข้างในมันคือมันลึกมาก ข้างในคือมันลึกมากแล้วให้ดูการใช้งานคือน้อยมากให้ดูร่องรอยอารยธรรม เหมือนการใช้งานน้อยอ่ะเหมือนเขาซื้อรถมาจอดอ่ะทุกคนตัวนี้ก็
ใช่ป้ายแดงราคาเป็นล้านนะครับ
โอ้โห
มาเป็นมือสองราคาแค่400,000กว่าใครซื้อไปก็ถือว่าคุ้มมาก
จริงๆทุกคน คือดีมากราคาดีมาก
แล้วดีไซน์อีกอย่างของเขาคือเขาจะมีไกด์กลางสามารถเปิดจากข้างในและยกของข้างหลังได้ลองไปเปิดข้างในเดี๋ยวให้ดูนะ
เดี๋ยวเปิดให้ดูนะสำหรับใครที่แบบคุ้มของยาวๆอะไรเงี้ยสามารถเปิดเบาะได้เลย นี่นะ
เนี่ยตรงกลางเขาก็จะมีแบบ
เบาะข้างในทุกคนเห็นไหมเห็นร่องนี้ไหมเนี่ย
ทะลุห้องโดยสาร
เราสามารถแบบหยิบของจากข้างหลังได้เลยบางทีเราแบบอยากจะเปิดของข้างหลังเนี่ยก็สามารถ
โดยที่เราไม่ต้องจอดรถ
สะดวกสบายมากๆเลยนะ คันนี้เดี๋ยวทวนให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ใช้เงินดาวน์เท่าไหร่แล้วก็ผ่อนเท่าไหร่อ่ะ
ครับตัวนี้ก็จะเป็น Toyota Camry ปี 2013 เครื่อง 2.0G นะครับราคาตัวนี้ก็คือ 435,000 บาทนะครับ ใช้เงินรถ0 บาท ผ่อนอยู่ประมาณ 8,300 บาทนะครับ
นั่นแหละทุกคนคือมันง่ายมากๆแล้วสำหรับใครคิดว่าออกรถมือสองมันยุ่งยากบอกเลยว่าลองมาที่ แต่เราจะรู้ว่าเรื่องเอกสารมันไม่ยุ่งยากนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็พนักงานดูแลดีมาก แล้วก็เซลล์ทุกคนเซลล์เป็นมิตรน่ารักมาก บอกเลยว่าดันทุกเคสจริงๆแล้วสำหรับใครที่ออกรถกับเรานะคะ เราจะแถมอะไรไปให้บ้าง
ก็คือฟรีถ่ายน้ำมันเครื่องพรบภาษีค่าจัดค่าโอนทุกอย่างทางเต็นท์จัดการให้หมดครับ
อ่ะฮะ เราแถมให้ลูกค้ามูลค่าเท่าไหร่ที่เราพูดไปเมื่อกี้
ประมาณ15,000 บาทครับ
ทุกคน 15,000 บาทที่ทุกคนต้องออกมาที่มาออกรถที่เต็นท์เราทุกคนไม่ต้องออกนะคะ เราออกให้กับลูกค้าทุกคนเลยราคา 15,000 บาท และสำหรับใครนะคะโปรวาเลนไทน์เดือนนี้นะทุกคนอยากจะบอกว่าทุกคนรีบมาออกเลยคือเลิศแล้วก็ปังจริงๆนะรีบมาออกกันทุกคนสำหรับรถเก๋งแล้วก็สำหรับ FC คนไหนนะคะ อยากให้เรารีวิวคันไหนอีกรถคันไหนอีกรถกระบะเราก็มีเยอะมากเลยนะสำหรับสายซิ่งบอกเลยว่าก็มาออกรถที่เราเยอะมาก
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนอยากให้เรารีวิวคันไหนหรือสนใจคันไหนก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้เราสองคนไปแล้ว
อ่าฝาก
ยังไงก็ฝากติดตามเพจ YouTube Facebook อะไรของเราด้วยแล้วก็ TikTok นะคะ ฝากด้วยนะคะทุกคน วันนี้เราสองคนไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน